อยู่ตรงแหลมเลยนะเนี่ย ตรง สวนสาธารณะครับตรง แหลมแท่นนะครับ เลยแหลมแท่นล็อก23มาหน่อยนึง วันนี้ก็เป็นวันโล่งหมด ตอนแรกว่าจะไปนั่งโซนแหลมแท่นที่เราเคยมานั่งกันบ่อยๆนะแต่ว่า วันนี้มันมีมุมสวยๆให้อ่ะ ก็คือมันไม่เห็นท้องอาทิตย์ไม่ใช่ท้องอาทิตย์พระอาทิตย์อ่ะ ไม่มีพระอาทิตย์โผล่มา เราก็เลย มานั่งตรงนี้แล้วกันดูสินั่งเสี่ยงฝนเสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงฝนเสี่ยง น้ำคลื่นซัดสาด แต่กล้องเราอยู่ต่ำมากเลย มุมเหมือนอยู่บนชะง่อนผา ไกลไป ก็ ช่วงเย็นน้ำขึ้นน้ำมันไม่ใสเหมือนช่วงกลางวันแล้วนะตอนที่ผมมาพาไปดูตอนช่วงกลางวันน้ำใส มาก แต่พอมาช่วงเย็นนี่ มันพัดออกแหนจากไหนมาบ้างก็ไม่รู้ แล้วน้ำก็ รู้สึก ขุ่นขึ้น ครับ ลองหาที่นั่งใหม่ดีกว่าเดี๋ยวขอเก็บก่อน พาไปเดินดีกว่านั่งอยู่อย่างนี้เดี๋ยว ได้พูดอยู่คนเดียวใครพิมพ์อะไรพิมพ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านทีหนึ่ง ปั๊บ สะดวกง่ายดาย ไม่ง้อใคร เพราะเรามีที่นั่งเป็นของเราเองนะครับ วันนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตก ท้องทะเลกันเช่นเคยนะครับเพราะว่าบรรยากาศของเจ้าโนรู เต็มๆนะช่วงนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน ใช่แล้วเนี่ยตอนนี้ยังครึ้มอยู่เลยไม่เห็นช่วงพระอาทิตย์ ตกด้วย แต่ยังดีนะแถวนี้มันจะมีแสงสว่าง เป็นโครงสร้างอาคารเก่าที่ไม่ใช้แล้วมั้ง ตอนนี้พี่ๆนักตกปลามาตกปลากัน โอ้โห AEC นะครับผมอยากไปประเทศไหนเลือกเอาเลย สำหรับเย็นนี้ก็ ขนอะไรมาบ้างเนี่ย อึ๊บ เก้าอี้เรา จริงเอาไปนั่งแล้ว เย็นนี้ก็ พามาดูเท่านี้นะครับผมไม่มีพระอาทิตย์ให้เราดูเลยก็เลยไม่รู้จะดูอะไรเย็นนี้ ไปก่อนนะครับผม ฟุบ